เนเวเต็มชแนลและนี่คือรายการคิดประกอบการเรื่องราวชีวิตวิธีคิดคนสร้างธุรกิจจากทหารผ่านศึกสู่คนขับรถพยาบาลสู่คนขายเครื่องมิลเชกสู่เจ้าของร้านเฟรนชไชส์ที่ใหญ่ที่สุดนั่นคืออาณาจักรแมคโดนัลวันนี้พาไปรู้จักกับประวัติของเรย์คร็อกเดอะเาวเดอร์ของแมคโดนัลคอร์ปอเรชันกันครับ สำหรับเรื่องราวของแมคโดนัลล์นะครับผมได้มีการเล่าไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่ามีเจ้าของร้านนะครับสองคนนะครับคือคุณดิกและคุณแม็กซึ่งสร้างร้านจากร้านฮอทดอกเล็กๆกลายมาเป็นเจ้าของร้านแมคโดนัลล์ซึ่งเป็นร้านขายแฟรนไชส์นะครับเป็นเบอร์เกอร์แล้วก็มีแฟรนไชส์ทั้งหมดเนี่ยแสาขารวมเป็น9สําหรับใครที่อยากจะฟังความยิ่งใหญ่แล้วก็เรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆเลยนะฮะของแมคโดนัลล์ที่เป็นยุคคลาสสิกเลยเนี่ยผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวตามไปดูได้เลย แต่อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับคือ Mc Donald ลเนี่ยเหมือนหนังเนี่ยมีเป็น2ภาคจริงๆจ,จุดเริ่มต้นของ Mc Donald ลเนี่ยที่นำมาสู่ความยิ่งใหญ่ในจุดเริ่มต้นของคนที่คิดประกอบการจนกระทั่งเป็น Fast Food Business แล้วก็มี8 9ถึง9สาขาเนี่ยได้จบลงไปแล้วในจุดแรกนะครับแต่จุดนี้แหละครับเรื่องราวที่ต่อไปว่าเอ๊ะจากเป็นเพียงแค่8 9ถึง9สาขาที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา มันกลายมาเป็นธุรกิจขนาดใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงมันกลายมาเป็นแมคโดนัลด์ที่เรารู้จักที่มีทั่วประเทศทั่วโลกและจนกระทั่งสร้างวัฒนธรรมที่เป็นอเมริกันเคานเตอร์ได้อย่างไรนะครับเรื่องราวนั้นเริ่มต้นจากคนเพียงแค่คนเดียวและคนคนนั้นเป็นเซลส์แมนที่อายุ50แล้วด้วยนะครับตอนเริ่มต้นเขามีชื่อว่าเรย์คร็อกครับ เรื่องราวของเรย์คร็อกเนี่ยถ่ายทอดละเอียดมากเลยนะครับถ้าใครอยากจะไปดูหนังเนี่ยดูในหนังได้เลยชื่อว่า The Founder เป็นหนังที่ผม r e m m e n ำให้ทุกคนเลยนะถ้าอยากจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับให้ไปดูเรย์คร็อกครับเขาเริ่มต้นอาชีพเนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วไม่ได้มีทรงเลยนะฮะของคนที่จะกลายมาเป็นเจ้าของ Food Business ขนาดนี้ได้นะครับ เกิดเร็กคร็อกเนี่ยมีประวัติก็คือว่าเกิดในปี1,900เป็นคนอเมริกันนะครับเป็นชาวชิคาโก,โกนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรที่ดูจะแบบเหมือนโดดเด่นมากไปเป็นทหารนะครับไปเป็นทหารเสร็จก็ออกมาเป็นคนขับรถพยาบาลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเซลส์แมนคือขายบ้านด้วยก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากเรื่องราวของเร็กคร็อกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอายุถึงประมาณสัก40-50ก็ยังดูถ้าพูดถึงก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะครับ แต่ว่าความโดดเด่นหรือว่าจุดไฮไลท์คนเรานี่ต้องมีจุดเปลี่ยนนะครับจุดไฮไลท์ที่เกิดจุดที่ทําให้เรย์คร็อกเข้ามาเป็นเรย์คร็อกทุกวันนี้ในตํานานได้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับตอนที่เขาขายเครื่องมิลเชคคือเขาเป็นเซลส์แมนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยต้องบอกว่ามีวัฒนธรรมนะครับในการกินมิลเชค มิลเชกก็คือถ้าทุกท่านน่าจะนึกออกนะครับนึกไม่ออกมันก็คือเป็นนมซึ่งมีความหนานานิดนึงนะครับแล้วพอปั่นเสร็จแล้วก็เวลาดูดก็ชื่นใจดีนะครับซึ่งเบรคร็อกเนี่ยเป็นเซลส์แมนนะเป็นคนขายเครื่องมิลเชคนะครับเขาก็ขายไปเรื่อยๆนะครับซึ่งชีวิตการขายเครื่องมิลเชคของเขาเนี่ยก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีโปรไฟล์ที่มีประวัติอะไรโดดเด่นแต่ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับในปี1954ฮะ เขาก็ขายมิลเชคไปเรื่อยๆปรากฏว่ามันมีร้านร้านหนึ่งที่สั่งเครื่องมิกเซอร์มิลเชคเนี่ยมากเป็นประวัติการคือสั่งทั้งหมดนะครับไม่ใช่1เครื่อง2เครื่องนะสั่ง8เครื่องครับพอสั่ง8เครื่องเนี่ยเรยรเนี่ยตึงขนาดโทรไปถามว่าอยู่สั่งผิดหรือเปล่าเพราะว่ามันเกินวิสัยที่ธรรมดาเขาสั่งนะครับเรรเนี่ยพอได้คอนเฟิร์มว่ามันเป็น8เครื่องจริงๆเนี่ยสิ่งที่เป็น อันนี้ต้องสําคัญเลยนะฮะเป็นวิญญาณเลย,เลยหรือว่าจะเรียวกว่าเป็นสัญชาตญาณของเซลเลยเนี่ยพอลักษณะของเซลเนี่ยนะครับมันมียอดวันไหนที่มันเขาเรียกว่าสปค์คือมันเด้งขึ้นมาเนี่ยคือคุณต้องลงไปดูพื้นที่นะครับคุณต้องลงไปจี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและโชคดีเหลือเกินนะครับที่เรย์คร็อกทำแบบนั้นเรย์คร็อกเนี่ยไม่ได้เพียงแค่โทรไปนะครับเรย์คร็อกขับไปเลยครับคือขับรถข้ามประเทศเลยนะครับเพื่อที่จะไปดูให้เห็นกับตาว่าไอ้ร้านที่มันสั่ง มิลเชกแ8เครื่องเนี่ยมันหน้าตายังไงมันทำได้ยังไงนะครับแล้วก็สิ่งที่เรโครกไปนะครับนั่นก็คือว่าเขาไปจอดรถหน้าร้านแล้วนั่นก็คือปี1954นะครับจะเห็นว่าแมคโดนัลเนี่ยเปิดมาแล้วนะครับประมาณ5-6ปีแล้วก็เริ่มที่จะเรียกว่าเซตเทิลแล้วมีลูกค้าเยอะแยะแล้วเพราะฉะนั้นไปวันนั้นเนี่ยโอ้โหร้านขายดีนะครับร้านขายดีแล้วก็คนทุกคนก็ต่อแถวซื้อของต่างๆเนี่ยเรโครกไปถึงนะมีแต่ความประทับใจ นะครับบอกว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ในประวัติชีวิตของเขานะครับเขายังลงบันทึกเอาไว้เลยเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจแมคโดนัลตั้งแต่วันนั้นนั่นคือแฮปปี้เฟสคือลูกค้าทุกคนที่เข้าไปมีรอยยิ้มที่หน้าหมดหลังจากที่ซื้อของนะครับเขาบอกว่ามันเหมือนเวทมนต์นะครับซึ่งเวทมนต์น,นั้นเนี่ยทำให้เขารอครับรอที่จะพบกับเจ้าของนะครับด้วยคำถามง่ายๆเลยคือเขาอยากคุยว่าคุณทำได้ยังไง นะครับเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ใช้ความเพียรพยายามนะครับเฝ้ารอจนกระทั่งร้านปิดนะครับแล้วก็เจ้าของก็คือทั้งสองพี่น้องแมคโดนัลล์เนี่ยก็ออกมาคุยด้วยแล้วก็ได้ไปทานข้าวกันครับหลังจากที่ได้ไปทานข้าวกันวันนั้นนะครับแมคโดนัลล์ก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวตลอดของเขาว่าผ่านอะไรมาบ้างคิดค้น Speed s p e e d D system ได้อย่างไงแล้วก็ใช้วิธีการไหนจนกระทั่งว่าเขาสามารถที่จะกลายมาเป็นธุรกิจอย่างทุกวันนี้ได้นะครับเร์ครก กลับไปมีแต่ความประทับใจอย่าลืมนะครับคุณเรย์คร็อกอายุ50แล้วนะครับอายุ50แล้วนะครับแต่ยังมีไฟอยู่มากๆพอฟัง2พี่น้องแมค o โดนัลเล่าแล้วมีแต่ความรู้สึกคันนะครับมีแต่ความรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้แล้วมีแต่ความคิดในใจตลอดว่าอยากทำแฟรนไชส์อยากทำแฟรนไชส์แมคโดนัล สิ่งที่เขามีคือเขามีวิสัยทัศน์ว่าเขาอยากจะพาแฟรนไชส์แมคโดนัลล์ไปทั่วอเมริกานะครับนั่นคือสิ่งที่เขามีเรย์คร็อกนะครับตามจีบ2พี่น้องเนี่ยอยู่ใช้เวลาหนึ่งเลยจนกระทั่งสำเร็จนะครับสิ่งที่เรย์คร็อกได้มาในปี1956นะครับคือเขาได้ลเซนส์อันนี้ฟังดีๆนะครับเขาได้ไล i เซนส์ที่จะเป็นคนเปิดแฟรนไชส์ของแมคโดนัลล์ทั่วสหรัฐอเมริกา โดยที่ในสัญญาระบุว่า2พี่น้องแมคโดนัลล์เนี่ยจะได้ค่า Royalty Fee หรือว่าได้ค่าส่วนแบ่งจากเฟรนชชส์เนี่ย0.5%ของยอดขายของแต่ละสาขานะครับคือสมมุติว่าสาขาหนึ่งขายได้ร้อบาทเนี่ยเขาได้แค่50สตางค์ต่อนหนึ่งสาขานะครับและสิ่งที่เรคอรอกฉลาดคืออะไรครับทำไมเขาทำอย่างนั้นเพราะเรคอรอกจริงๆตอนแรกอยากที่จะขายเครื่องมิล์เชคนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าสามารถที่จะขยายสาขาแฟรนไชส์ได้เนี่ยยิ่งขยายสาขาแมคโดนัลล์เท่าไหร่เรคคอกก็สามารถที่จะขายเครื่องมิลเชคมิกเซอร์ได้มากเท่านั้นจริงๆนี่คือจุดเริ่มต้นของเซลล์ที่เรคคอกคิดนะครับเขาก็คิดว่าแมคโดนัลล์ต้องขยายแต่ว่าไม่ได้คิดภาพใหญ่อย่างที่ทุกวันนี้เป็นเขาเพียงแค่ต้องการที่จะขยายจํานวนของมิลเชคนะครับทีนี้ในช่วงนั้นครับลองจินตนาการดูนะครับเรื่องราวเนี่ยของฟาลเดอร์เนี่ยที่เราบอกว่าเป็นฟาลเดอร์คนแรกเนาะ 2คนแรกเนี่ยก็ให้แฟรนไชส์ของเรคคอกไปในขณะที่เขาก็ดูแลสาขาอยู่ประมาณสัก8ปดสาขาเขาต้องการที่จะควบคุมมาตรฐานให้อยู่ประมาณนี้แหละนะครับดีและแฮปปี้แหละเขาต้องการจะเมนูแบบนี้มีการเซอร์วิสแบบนี้นะครับแล้วก็มีการกําหนดราคาอะไรต่างๆเท่านี้นะครับพอใจเท่านี้นี่คือชุดความคิดของโฟลเดอร์คนแรกแต่เรคคอกไม่พอเรคคอรกได้สัญญามาแล้วนะสิ่งที่ทำนี่คือโอ้โหกดเต็มสูบเลยฮนะเหมือนเฟอร์รารี่เลย เรคคอร์ roc, เร่งขยายสาขาเฟรนชชายเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับเขาเร่งขยายสาขาเร่งขยายสาขาเร่งขยายสาขาโดยที่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นปมและสุดท้ายกลายมาเป็นจุดแตกหักของฟาเดอร์ทั้งสองคนคือการควบคุมคุณภาพ Fo เดอร์ ers, ชุดแรกนะครับพี่น้อง m c d o n a l d บอกว่าโอ้โหขยายสาขาแบบนี้คุมคุณภาพก็ไม่ได้ดูแลก็ไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็มีความ เฮี้ยนกระหือรือมีความหิวเกินไปนะครับที่จะเปิดสาขาในขณะที่เรคคร็อกขยายสาขาไปสกขยายสาขาไปก็บอกว่า2คนนี้ช้าไปนะครับไม่ตรงกับวิชั่นที่เขาต้องการเรื่องราวของแมคโดนัลตั้งแต่เรคคร็อกได้สัญญาปี54มาเนี่ยนะครับมาถึงจุดไฮไลท์ที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าทริกเกอร์นะครับจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาอันล็อกและขยายสาขาได้เป็นร้อยเป็นพันสาขานะครับคือในปี56 จุดเปลี่ยนคือการที่คุณเรย์คร็อกได้มาเจอกับคนคนหนึ่งครับซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่ทำงานแบงก์มาก่อนนะครับชื่อนี้สำคัญมากนะครับคุณเฮนรี่เจย์ซอนบอนซึ่งตอนหลังคุณเฮนรี่เจเนี่ยกลายมาเป็น CEO คนแรกของแมคโดนัลล์กรุ๊ปนะครับสองคนครับปรากฏว,ว่าได้มีโอกาสไปพบเจอกันแล้วก็คุณเฮนรี่เจฟังแนวความคิดของเรย์คร็อกที่ขยายแมคโดนัลล์ต่างๆได้อย่างน่าสนใจ แต่พอฟังเสร็จแล้วในฐานะของคนที่ทำแบงก์มาก่อนพูดคำหนึ่งกับเรย์คร c อนะครับซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์เลยคือเขาบอกเรย์คร c อบอกว่า you are not in the food business you are in the real estate business หมายความว่าเรย์คร c อคุณรู้ตัวหรือเปล่าคุณไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมอาหารนะคุณน่อยู่ในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์สิ่งที่ เขานำเสนอคือเขาบอกว่ารูปแบบของการขยายสาขาของแมคโดนัลลปัจจุบันไม่ทำให้คุณรวยขึ้นเลยนะครับเพราะว่า r รย์ครอเนี่ยใช้วิธีการขายแฟรนไชส์ใช่ไหมครับขายแฟรนไชส์ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอขายแฟรนไ h ชส์ไปเนี่ยก็ขยายได้ช้าสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับคือเขาตั้งอีกบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยชื่อว่าบริษัท Realty Corporation เป็นบริษัทจัดการแฟรนไชส์จัดการหาที่แล้วก็ทำการขยายสัญญานะครับสิ่งที่บริษัทนี้ทำทำอะไรนะครับฟังดีๆนะครับอันนี้เป็นเคสธุรกิจที่น่าสนใจมากคือเขารู้เพนพอยของแฟรนไชส์ซี่ต่างๆว่าหาที่ยากกู้แบงค์ไม่ผ่านใช่ไหมครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องของที่ดินได้เพราะฉะนั้นบริษัทนี้นะครับทำหน้าที่จัดการตรงนั้นให้หมดเลยหาที่ดินนะครับซื้อที่ดิน จดจำนองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไปทำสัญญาล่วงหน้าไว้นะครับสมมุติว่าได้ดินที่ดินเช่าเป็น leasing มาทั้งหมด10ปีหาที่ได้แล้วสิ่งที่บริษัทนี้ทำคือเอาสัญญาตรงนี้ไปขายต่อให้กับแฟ e. รนไชส์ซีเพราะฉะนั้นคนที่จะทำธุรกิจ McDonald ดได้ต้องมาซื้อสัญญาต่อจาก Realty Corporation โดยที่เขาบวก20-40% หมายความว่าอะไรครับถ้าลองคิดภาพดูนะครับวิธีการแบบนี้หมายความว่าแมคโดนัลมีแอสเซทเพราะว่าเขาซื้อที่ไว้ก่อนเยอะมากพอซื้อที่ไว้ก่อนแล้วเขาก็รวมอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มัดมัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปให้แฟรนไชส์ซีเนี่ยเอาไปโอเปเรตต่อเพราะฉะนั้นแมคโดนัลไม่ต้องโอเปเรตตรงนี้ถูกไหมครับเพราะว่าคนที่ไปโอเปเรตไปทำต่อนี่คือแฟรนไชส์แต่ละคนแต่ว่าเขาทำกำไรจากการบวกค่าสัญญา20-40% เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเก็บเงินสดก่อนตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ให้แฟรนไชส์ซีโอเปเรตไปตอนหลังแล้วเขาใช้วิธีนี้ในการขยายสัญญาขยายขยายขยาย,ย,ายทุกที่นั่นคือสิ่งที่ทําให้เรดคร็อกแตกต่างมากๆจาก2พี่น้องแรกเพราะว่าเขามีบริษัทเวลตี้คอร์ปอเรชันและใช้อันนี้เป็นจุดหลักในการที่จะขยายแมคโดนัลล์อาณาจักรออกไปเป็นเอ็มพายที่ใหญ่โตนะครับซึ่งสิ่งที่เรดคร็อกทำทำให้เกิด ทั้งข้อดีของการขยายและจุดไฮไลท์ก็มาถึงนะครับนั่นก็คือจุดที่แตกหักกับทาง founders เดิมนะครับเพราะว่า r e r o c k ขยายสาขาเยอะมากในขณะที่เจ้าของเก่าก็บอกว่าโอ้โหการดีไซน์ของร้านเมนูของร้านไม่ตรงกันนะครับและวันแตกหักก็มาถึงนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ย rework เนี่ยนะครับก็ซื้อกิจการ Mc Donald ทั้งหมดมาแล้วก็กลายมาเป็นของ r c r o c k roc, แต่เพียงผู้เดียวนะครับซึ่งนั่นคือทำให้ แมคโดนัลล์เนี่ยคนอาจจะคิดว่ามีโฟลเดอร์เพียงแค่คนเดียวแต่จริงๆแล้วเราอาจจะมองได้ว่าแมคโดนัลล์ก็เหมือนมีโฟลเดอร์สคนคนแรกที่สร้างกิจการมาแต่เรย์คร็อกคือคนที่สามารถที่จะขยายธุรกิจและก็สามารถที่ทำให้เติบโตได้นะครับสิ่งที่เรย์คร็อกทำอย่างสุดท้ายซึ่งกลายเป็นไฮไลท์เลยนะครับนั่นคือทำสิ่งที่ไม่มีใครจะคิดเลยแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจอาหารของอเมริกาไปตลอดกาลนั่นคือเขาเปิด มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเขาชื่อว่า Hamburger University สิ่งที่เรย์คร็อกพบเจอจากการที่ขยายสาขาแฟรนไชส์เยอะๆคือพบว่าต้องมีการเรียนรู้ครับแล้วก็เรย์คร็อกเนี่ยตั้ง Hamburger University ซึ่งสอนทุกอย่างสำหรับคนที่จะต้องไปโอเปเรตนะครับแมคโดนัลในที่ต่างๆนะครับว่าจะต้องทำการโอเปเรตครัวย,ยังไงสั่งซื้ออย่างไรมีการจัดการอย่างไรซึ่งปรากฏว่าเมื่อพอเขาทำได้เนี่ย ทำให้เขาสามารถที่จะขยายสาขาได้อย่างมีมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพสิ่งที่เรย์ครอกทำนะครับตั้งแต่เข้าไปอยู่ในธุรกิจอาหารของแมคโดนัลล์เนี่ยตั้งแต่ปี1954นะครับจวบจนวันสุดท้ายที่เรย์ครอกเนี่ยเ,เสียชีวิตไปนั่นก็คือปี1984นะครับปรากฏว่าเขาใช้เวลาเพียง30ปีนะครับ 30ปีในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมาซึ่งอุตสาหกรรมนี้เราเรียกว่าอุตสาหกรรมฟาสต์ o ู้ดบิสเน s นะครับเป็นอุตสาหกรรมซึ่งหลายๆอย่างกลายมาเป็นรูปแบบที่ยังใช้ทุกวันนี้นะครับรูปแบบการทำธุรกิจแฟรนไชส์ของแมคโดนัลล์นะครับที่มีการ ไปซื้อที่ดินก่อนทำมาสเตอร์แฟรนไชส์แล้วก็เอาสัญญาตัวนี้ไปขายต่อให้กับแฟรนไชส์ซีไปโอเปรตอันนี้เรียกว่าซอนบอลโมเดลก็ยังอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เป็นโมเดลในการทำรธุรกิจแฟรนไชส์นะครับรูปแบบของแมคโดนัลซึ่งเรียกว่าเป็นสปีดดีซิสเต็มซึ่งใช้ระบบครัวแล้วก็ให้ทุกคนมาเซลฟ์เซอร์วิสก็กลายเป็นรูปแบบหลักสำหรับฟาสต์ฟู้ดอินดัสทรีซึ่งหลายหแบรนด์ในทุกวันนี้ใช้สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จาก การศึกษาทั้งแมคโดนัลนะครับประวัติของพี่น้องแมคโดนัลและก็ประวัติของคุณเรย์ครอกเนี่ยนะครับทำให้ผมอยากจะแชร์อย่างหนึ่งนะครับสำคัญมากๆเลยคือวิสัยทัศน์นะครับคนที่เป็นผู้ประกอบการสร้างธุรกิจมาบางทีอาจจะมีวิสัยทัศน์แบบหนึ่งนะครับแต่ว่าธุรกิจที่สามารถที่จะขยายเติบโตได้และ เปลี่ยนจากร้านเล็กๆนะครับที่อาจจะมีแค่7-8สาขากลายเป็น global brand ขนาดนี้ได้สิ่งที่แตกต่างคือสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์นะครับจะมีใครพูดเกี่ยวกับเรย์คร็อกอย่างไรต่างๆนานาอาจจะพูดว่าเป็นคนซึ่งไม่ได้สร้างเองเป็นนักฉวยโอกาสที่ไปเอาไอเดียของคนอื่นมาทำหรือเป็นคนที่บอกว่าเป็นคนเลือดเย็นที่สุดท้ายซื้อกิจการที่บ้านเขาสร้างมากับมืออันนั้นก็สุด แท้แล้วแต่ที่เราจะว่าไปเพราะในข้อเท็จจริงก็มีการซื้อกิจการแล้วก็มีเงินที่แลกกันมาใช่ไหมครับแต่สิ่งซึ่งเราเรียนรู้ได้และมองแง่ดีจากเรย์คร็อกคือเขาเป็นผู้ชายที่มีความทะเยอทยานนะครับคน50บางคนก็เลิกแล้วแต่เรย์คร็อกยังอยากที่จะทำอะไรบางอย่างและก็ก้าวเข้าสู่ธุรกิจตอนอายุ50นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้คือเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์จริงๆนะครับ บางคนอาจจะมองร้านเล็กๆแต่เรคคอกไม่ได้มองเบอร์เกอร์ร้านเล็กๆนะครับเรคคอกฝันเห็นแมคโดนัลล์นะครับกระจายขยายสาขาไปอยู่ทั่วอเมริกาและวันนี้มันมาไกลเกินฝันของเรคคอกเพราะมันได้ไปทั่วโลกนะครับอยากจะทิ้งท้ายคลิปคลิปนี้นะครับด้วยประโยคสัมภาษณ์ประโยคหนึ่งที่ผมชอบจากเรคคอกนะครับมีคนไปสัมภาษณ์คุณเรคคอกสสัมภาษณ์ว่าในเมื่อคุณทำทุกอย่าง ด้วยตัวเองคุณรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วทําไมคุณยังอยากจะซื้อกิจการแมคโดนัลล์อีกเพราะว่าคุณก็รู้ระบบแฟรนไชส์และคุณก็รู้ระบบหลังบ้านคุณรู้ทุกอย่างทําไมคุณถึงอยากซื้อกิจการแมคโดนัลล์อีกนะครับเรยครอกตอบว่าไงรู้ไหมครับเรย์คร็อกตอบว่า my instinct คือสัญชาตญาณเขาบอกว่าชื่อแมคโดนัลล์ใช่เพราะว่าเขาเห็นรอยยิ้มของคนที่ไปใช้บริการณวันแรก,แรก เขาสัมผัสได้ถึงความสุขของครอบครัวและเขาบอกว่าเวลาเขาเห็นโลโก้ตัว M สีทองตระงงานอยู่ตอนกลางคืนที่เป็น Arches เนี่ยเขารู้สึกว่าอันนั้นมันคือความทรงพลังของแบรนด์ Mc Donald ที่ไม่มีอะไรเทียบเคียงได้ครับและนี่คือเรื่องราวของ Ray ์ r o c และ Mc Donald ลนะครับชายที่สร้างอาณาจักรหมื่นล้านแสนล้านและสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่เราเรียกว่าฟาสต์ฟู้ดบิสเนสนั่นเองครับ สำหรับใครที่อยากจะติดตามคลิปดีๆเรื่องราวดีๆของเรื่องราวชีวิตวิธีคิดคนทำธุรกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe นั่นคือติดตามแต่ต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆทุกอาทิตย์ครับผม